วิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้หนึ่งคู่หนึ่งทีมที่เบนซ์คัดสรรและนำมาเสิร์ฟให้กลับมาเจอเจอกับเบนซ์เหมือนเช่นเคยครับ ศุกร์หรรษาศุกร์ที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับเบนซ์ขอหยิบยกมา พูดคุยกันก่อนหนึ่งคู่เน้นนะครับประจำวันนี้ขอโฟกัสที่ลาลิก้าสเปนนะครับคิกออฟเวลาตีสามตรงจะเป็นเจ้าบ้านอย่างแอตเลติกบิลเบาครับวันนี้จะเปิดบ้านถิ่นฐานต้อนรับการมาเยือนของเอลเช่สำหรับฟุตบอลคู่นี้ก่อนเกมด้วยแนวต้านราคาที่เปิดมาเขายกให้กับแอตเลติกบิลเบาครับวันนี้นะครับเปิดมาเหนือกว่าเอลเช่พอประมาณน้อยๆวันนี้แอตเลติกบิลเบาต้องบังคับชนะสถานเดียวค่อยจะได้ยิ้มหวานๆนะครับสำหรับฟุตบอลคู่นี้เขาที่เบนเจาะลึกดูในกระแสต่างประเทศและรายละเอียดต่างๆเบนแนะนำเชียร์ที่แอตเลติกบิลเบาในบ้านครับภาพรวมต่างๆช่วงที่ผ่านมาถือว่าฤดูกาลนี้บิลเบาด้วยผลงานและฟอร์มการเล่นดู drop ลงไปเยอะปัจจุบันหลังเป็นลำดับที่เก้าแต่การที่มาเจอเจอกับเอลเช่ภาพรวมเอลเช่ยิ่งหนักไปใหญ่ครับผลงานโดยภาพรวม สิบเอ็ด เกมหลังสุดของเอลเช่ในลาลิก้าสเปนหรือรวมทุกถ้วยรวมทุกรายการยังไม่ชนะใครมาเลยหนำซ้ำในการที่ออกไปเป็นเกมเยือนสามเกมล่าสุดนะครับก็แพ้รวดมาทั้งสามเกมถ้าวัดถึงความเชี่ยวในเกมคุณภาพเกมลุกและคุณภาพเกมรับยังเป็นแอตเลติกบิลเบาที่ดูดีกว่าและอีกหนึ่งอย่างครับความมั่นอกมั่นใจน่าจะดีขึ้นมาแล้วเพราะนัดล่าสุดก็เก็บสามแต้มได้คือการบุกไปเบียดชนะเรอัลโอบิโดได้วันนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านถิ่นฐานตัวเองด้วยความมั่นอกมั่นใจและโมเมนตัมมันเอื้อด้วยแนะนำเชียร์แอตเลติกบิลเบาเล่นในบ้านถิ่นฐานตัวเองน้อยๆวันนี้จะเปิดบ้านเบียดชนะเป็นอย่างน้อยสวยจัดๆและสวยมากๆจัดไป